และจังหวะนี้ครับผม
โอ้มันเลือกโอ้โหบาเลต บานักโอ้ อ่ะ
ฝั่งนู้นได้ บอยนะครับผม จังหวะในการจะทำไงครับผม และจังหวะนี้นะครับ ไม่ใช่ใบนะครับผมสองควงและจังหวะนี้การจะทำไงครับผมและจากนั้นผมได้วางนี่ศัตรูเพราะผมเป็นเพียงแค่นักข่าวตัวหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็ได้เดินสู้กับศัตรู ศัตรูเหมือนจะมองไม่เห็นผม และจังหวะนี้นะครับการได้ทำการสู้กับศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับผมและจังหวะนี้การทำไงครับผมจังหวะนี้การนะครับได้สังหารศัตรูไปอย่างง่ายดายหรือเปล่าแต่จังหวะนี้ครับผมมีศัตรูอีกตัวหนึ่งการทำไงครับจังหวะนี้นะครับการเหมือนจะเข้าชาร์จนะครับผม จังหวะนี้ผมก็โดนระเบิดน้ำแข็งของฝ่ายศัตรู และจังหวะนี้การก็แบ่งเป็นพุ่งไม้และจังหวะนี้นะครับศัตรูก็ใช้มีดบินนะครับส่วนการได้ใช้ปืนลูกซองเก็บไปได้ ได้ยินหรือไหมเพื่อน
ใช่ ใช่มันชัดเจนเลย นัดนะผู้ชม
ตอนนี้ภาพผมก็ใช้เสียงประมาณนี้เนี่ย และจังหวะนี้ครับกรรมการนะครับได้คิดจะเข้าไปแต่แบบว่าโอเคและจังหวะนี้ครับการต้องรับมือกันสองตัวกันจะทำไงกันแน่ และจังหวะนี้นะครับผมกันได้ออกมาจากนั้นก็ใช้ปืนลูกซองนะครับยิงระยะ กันนะครับผมและจังหวะนี้กันจะทำไงครับผม จังหวะนี้ครับกันจะไม่ผ่อนยาครับผมกันจะสู้ และจังหวะนี้กันก็ได้พันยาครับผม และจังหวะนี้กันได้ทำการปาเบอร์น้ำแข็งไปและจังหวะนี้ศัตรูได้เข้าชาร์จครับผมแต่ก็ปาเบอร์น้ำแข็งมาก่อนนะจากนั้นศัตรูได้ทำการมาทางผมครับผม และจังหวะนี้ครับผมเป็นศัตรูถึงสองคนในจังหวะนี้ การได้ทำการเข้าชาร์จนะครับผมแล้วจังหวะนี้กันนะครับได้เก็บไปหนึ่งนะครับผมคนหนึ่ง
ตายห่าแล้ว
มันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะ นี่มันตัด เด้งไม่ช่วยเลยนะ เออจะตายวงไม่จะตายศัตรู ว่าอยู่แล้ว อยู่ที่เดิม วงก็มา กินก็มี
ไวหมด
สวย
และจังหวะนี้ฝ่าย ของกันก็เป็นฝ่ายชนะไปได้
แล้วคนเลือกปืนอะไรวะ บาลิกแล้ว
แต่ไม่รู้นะครับผมว่าวันพรุ่งนี้ โฟกจะไปเปิดที่โรงเรียนไหมเพราะเป็นคลิปของกัน เพราะกันคือพอโฟกอาจจะเปิดในคลิปของ ที่มีโฟกก็ได้
คืออย่างนี้กูตั้งกลุ่มอยู่
จังหวะนี้ครับศัตรูมันจะเข้าชาร์จนะครับผมและจังหวะนี้นะครับการได้แปลงเป็นพุ่มไม้นะครับเพื่อทำไมครับผม และจังหวะนี้นะครับการได้อบยวงกอง และจังหวะนี้การได้ยิงสวนไปนะครับผมไม่รู้ว่าโดนหรือไม่ จังหวะนี้นะครับทำไงต่อครับนี่คือการวัดเชิงนะครับผม จังหวะนี้กันไม่ถูกยิงเลยสักนัดเดียว แต่จังหวะนี้โดนยิงนะครับผม และจังหวะนี้นะครับ กันได้ทำการเลือดเหลือน้อยทำการพันยานะครับผม กรรมการจะไม่ยอมทำอะไรยังนะ และจังหวะนี้นะครับศัตรูได้ออกมาจากป๊อปปาการของศัตรูจะวันนี้กันก็เก็บไปได้อย่างหนึ่งอย่างสวยงาม และจังหวะนี้ศัตรูตัวหนึ่งอยู่อย่างไอ้วอนั่นแต่กันจะเห็นหรือไม่ และจังหวะนี้นะครับผมมันได้เริ่มล่อตู้คอนเทนเนอร์มายังครับผมอยู่ทางกองนะครับผมและจังหวะนี้กันได้ทำการปาเบิร์ดแฟลชเข้าไปแต่ไม่โดน และจังหวะนี้นะครับกันได้ทำการเข้าชาร์จนะครับผมและนักข่าวต้องติดตามอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวตาย และจังหวะนี้นะศัตรูนะครับได้ทำการย่อแต่กันแน่นอนครับไม่มีคำว่าปานี อ่ะก่อน สุดยอดไป และจังหวะนี้นะครับผมกันจะทำไมครับ จังหวะนี้กันได้ทำการ เห็นศัตรูยังครับผมและจากนั้นกันนะครับได้ทำการยิงไป คนนั้นก็เองอยู่ได้เนี่ย เพราะมันนักข่าวคนเดียวเท่านั้นครับเขาจะมาเองคุณไม่ได้เพราะมันนักข่าว เพราะมันนักข่าวได้เพียงแค่คนเดียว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  เนี่ยจังหวะนี้นะครับการได้ทำการได้เข้าชาร์จศัตรูไว้ยิงหัวไปอย่างสวยงาม
เหมือน
<laughs>
เกมมัน
และจังหวะนี้ครับกันได้ทำการยืนนิ่งไปโอเคจะได้ครับกันได้ทำการขยับตัวครับผม และจังหวะนี้นะครับผมได้ปล่อยหุ่นไว้ทำไมไม่รู้ และทำการเข้าไปดู นักไข่เงาอย่างใกล้ชิด และจากนั้นกันก็ตุย
ลูกเมาจนได้เมาไม่ได้เลยไปไม่ได้เลยเมาอ่ะ
และจังหวะนี้นะครับผม ศัตรูนะครับ ได้ทำการอยู่กับผมครับผม จังหวะนี้ศัตรูจะทำไมครับผมผมได้ทำการยิงไปนะครับผมจากนั้นศัตรูก็ ผมได้ทำการยิงหัวไปหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมศัตรูได้ปาเบิร์ดมาแต่ไม่ได้ครับ มันไม่ได้กำบัง และจังหวะนี้ผมไม่รู้จะทำไมผมไม่ ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว และจังหวะนี้ครับเหลือศัตรูแค่คนเดียวกับผมเท่านั้น
ไม่ได้ยินแล้ว
และจังหวะนี้นะครับผมเห็นศัตรูแล้วผมก็ยิงหัวแตกไปเลย โอเคเพื่อนนายได้ยินเราไหมเมื่อกี้ เพื่อนนายได้ยินเราไหม และจังหวะนี้นะครับ ฝั่งศัตรูได้เป็นฝ่ายเลือกปืน และจังหวะนี้นะครับศัตรูได้ทำการคิดเจงหัวคมๆ จังวันนี้นะครับกันนะครับได้เจอต้องสู้กับศัตรูอีกตัวหนึ่งเท่านั้น ตัวนี้นะครับตายแล้วฮะ ยิงหัวเพื่อไม่เพื่อยังอยู่ และจังหวะนี้นะครับการได้ทำการสู้กับอีกคนหนึ่งนะครับได้ทำการนะครับเข้าไปชาร์จและสังหารมาได้ และจังหวะนี้ครับกันโดนฝั่งนู้นยิงหัวแตกไป
ไอพี่ชอบป้องกันคนนะ
ซับปืนแม่งไม่ทันด้วยนะ ฝั่งนู้นมีการซ้ำศพเล็กน้อย จังวันนี้นะครับผมจะทำไงครับผมกันจะทำไงครับ นักแข่งกันได้ยินไหมครับ นักแข่งกันนะครับไม่ได้ยินเอานะครับผม จังหวะนี้ครับศัตรูได้เข้าชาร์จนะครับผมไม่ทำไมผมต้องหยิบปืนออกมาสู้ด้วยผมก็ไม่เข้าใจจังหวะนี้นะครับกันได้เก็บไปหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้นะศัตรูได้ทำการเข้าชาร์จกันนะครับผม เข้าชาร์จผมนะครับจากนั้นกันก็ทำการยิงศัตรูตายไปนะครับผม จังหวะนี้นะครับผม พอศัตรูได้โยนแฟนมาโดนผมนะครับแต่ว่าจังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมอีกไหมครับผมจังหวะนี้ครับศัตรูได้ทำการมาเข้าชาร์จกันนะครับผม แล้วจังหวะนี้ทำไงครับจะทำไงครับผมศัตรูทำไงครับผม ศัตรูไม่รู้จะทำไงเปล่าครับผมตั้งโอมาไวๆแต่ผมก็จะแบบไวๆเช่นเดียวกัน จังหวะนี้นะครับผมได้ทำการมา อยู่ที่ ที่ไหนสักแห่งเพื่อมาฟัก ฟื้นตัว จังหวะนี้ครับผมศัตรูทำการสังหารกันไปนะครับผมส่วนผมก็โดนสังหารต่อเนื่อง แล้วจังหวะนี้นะครับผมฝั่งนู้นเป็นฝ่ายเลือกปืน ฝั่งนู้นนะครับได้เลือก Desert กับปืนอีกปืนหนึ่งชื่อว่าปืน AC80 นะครับผม แล้วจังวันนี้นะครับผม กันได้ทำการจะทำไงครับผม โอ้โหโดนยิงหัวแตกนะครับผมจังหวะนี้นะการตั้งไอวอลนะครับการไม่พันยานะครับผมจังหวะนี้ศัตรูน่าจะเข้าหลังนะครับผม จังหวะนี้การจะทำงานครับผมศัตรูเข้าหลังครับจากนั้นการ ตุ่มหายไม่รู้จะว่านี่การที่เราสังหารไปอย่างง่ายดาย
แรงเงินเลย นี่กูกินข้าวอยู่เว้ย ก็กูกินของมึงวะ
แล้ว จังหวะนี้นะครับผมไม่ยุสุก เป็นกรรมการอยู่ดีๆไม่ชอบนะครับผมเก็บไปหนึ่งไอ้จังหวะนี้นะครับการจะทำไงครับผม จังหวะนี้นะการได้สู้กับอีกคนหนึ่งนะครับผมซึ่งผมเห็นนะครับ จังหวะนี้การได้ทำการยิงหัวแตกไปเลยนะครับผม จังหวะนี้นะครับผม จังหวะนี้นะครับชากันได้เป็นฝ่ายเลือกปืน
แป๊บนึง
จังหวะนี้นะครับผมการได้ทำการเลือกสไนมานะครับผม จังหวะนี้ผมเห็นศัตรูครับผมจากนั้นผมยิงไปหนึ่งนัด จากนั้นครับศัตรูทำการก็ผมโดนผมยิงไปอีกหนึ่งนัดครับผม จังหวะนี้นะครับผม จากนั้นผมก็โดนยิงหัวแตกไปนะครับผมจังหวะนี้การจะทำไงครับผมการทำการยิงศัตรูไปเข้าไปครับไป17นะครับผมจังหวะนี้การก็ยิงไปครับผมจากนั้นก็ยิงไปครับผมจากนั้นก็ชนะมาได้ นี่นะครับคือนักแข่งกันนะครับผมเป็นนักแข่งที่เก่ง พอๆกับโฟก พอๆกับนักแข่งโฟกเลยนะครับผม จังหวะนี้นะครับผมกันได้โดนยิงไปนะครับผมจังหวะนี้ครับผมเจอศัตรูคนหนึ่งนะครับผมไม่เจอผมก็ได้ทำการยิงแต่ไม่โดนเลยสักนัดสักเม็ดก็ไม่โดน จังหวะนี้ครับมีศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับผมได้ทำการหนียังไม่ได้ไม่ทันครับผม ศัตรูนี่หัวง่ายจริงๆไง ตาย
มีเลือดแค่สี่อะจะไปรอดไงวะ
คือแบบศัตรูนี่ชอบเป็นหัวจังเลยอะ
ไม่ต้องบอกว่าทำไมเราถึงตายนะ มีเลือดแค่สี่จะไปเลือดอะไรอ่ะ
ก็ใช่อะ
โอ้ กูไม่มียาเรื่องอะไร ไม่มียา ตาย โอ้ยมามา
จังหวะนี้ครับศัตรูนะครับได้ทำการเข้าชาร์จกันนะครับผมจังหวะนี้กันได้เป็นฝ่ายชนะไปนะครับจังหวะนี้ศัตรูได้ทำการ เข้าชาร์จผมหรือเปล่าครับผมไม่รู้ครับผมแต่ผมยิงไปก่อน ให้โดนตัวเองแต่ก็ชนะมาได้
เล็บโคตรคมเลยฟาด
แล้วก็ชนะ
ปาก พีทเล็บโคตรคม
แล้วจังหวะนี้นะครับผมบอกตามตรงว่า ใช่ครับ จะพูดไงดีก็เป็นแนวที่น่า เศร้าที่
ทีนี้ไม่เคยเติมอะไร
จังหวะนี้นะครับผม ฝั่งนู้นนะครับได้เป็นไฟปืนก่อนนะครับผม
ไม่เหลืออะไรเนี่ยไม่เหลือ โอ้
ฝั่งนู้นได้ทำการเลือกปืนมานะครับผมและจากนั้นการทำงานครับผม จังหวะนี้ครับผมจะไม่ยุ่งนะครับเพราะผมเป็นนักพากย์ที่ดี ไปหุ่นไป จังหวะนี้นะครับการได้ทำการเก็บไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ยิงแบบโปยิงแบบโป ยิงแบบโปนะครับผมยิงแบบโปนะครับผม ยิงแบบโปแบบไม่มีอีโก้ยิงแบบโปไม่มีอีโก้ ยิงแบบโปนะครับผมไม่มีอีโก้อาจารย์นั้นเนี่ยก็เก็บไปได้นะครับผม โจ้ไปผมเป็นกรรมการอยู่ดีๆทำไมผมมา แข่งเองเนี่ย และจังวันนี้นะครับผม การได้ทำการสู้กับฝั่งศัตรูอย่างดูเดือดเลือดพล่าน โดยจังหวะนี้ผมก็อู้งานอยู่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมได้เจอกับศัตรูสองตัวจากนั้น ผมก็ได้ตายไปย้ายจากนั้นการก็ได้ทำการฆ่าศัตรูครับผม และจังหวะนี้ครับการได้ทำการยิงหัวศัตรูไปอย่างคมๆนะครับผม หลังจากนั้นศัตรูก็น่าจะพันยาเหมือนเดิมนะครับผมสเต็ปเดิม และจังหวะนี้นะครับการได้ทำการโยนระเบิดแฟลชไปจากนั้นก็โยนระเบิดน้ำแข็งนะครับปั๊ม ผม แล้วจังหวะนี้ครับศัตรูมันไม่ยอมออกเลยครับผม จังหวะนี้พอศัตรูออกแล้วนะครับการได้ทำการยิงศัตรูไปแล้วครับผม จังหวะนี้ครับการได้ทำการงัดกับศัตรูอีกเช่นเคย จังหวะนี้นะศัตรูได้ทำการโยนระเบิดน้ำแข็งมานะครับผม แต่กันไม่ได้ damage เลยนะครับผมหรือเปล่า แล้วจังวันนี้ครับผมกันได้ทำการงัดหัวผมคนนะคะทำให้ศัตรูตาย โอ้แล้วจังวันนี้ครับผมกันได้ทำการเลือกปืนเป็นปืนสไนคู่นะครับผม
ไหนกู มา
แล้วจังหวะนี้ครับผมได้ทำการว้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์
มันคือโค้งที่ไหน ควร
แล้วจังหวะนี้ครับการได้ทำการโดนยิงนะครับผมส่วนผมติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วจังหวะนี้นะครับผมการได้ทำการสู้กับศัตรูนะครับผมการก็ได้เก็บมาได้อย่างสวยงาม
เสร็จแล้วเหลือแค่อะไร แค่คำว่าตอบ ไม่ใช่แค่คำตอบ
จังหวะนี้นะครับผม
นี่เดี๋ยว
ศัตรูได้เหลือแค่คนเดียวแล้วครับผม ศัตรูอยู่คนหนึ่งน่าจะออกไปแล้ว จังหวะนี้ครับมันก็ใช้สเต็ปโปครับผม จังวันนี้นะครับผม ฝั่งตรงข้าม ทำการเลือกปืนนะครับผมเป็น UMP กับซองควงครับผม
จริงๆลูกฟองโอเคมา
แล้วจังหวะนี้นะครับ ผมทำการปล่อยร่างไปนะครับผมหลังจากนั้นก็ได้ว้าไป หลังจากนั้นผมก็เห็นฉากต่อสู้สุดเด้าใจหวังกันกับฝั่งศัตรู แล้วก็ชนะมาได้อย่างสวยงาม
ไปกูแบบปัง แบบนะ